เออเอาค่อยกันละ
สวัสดีค่ะ มาเด้อกินข้าวด้วยกันเด้อ
ฮะ พาราเหรอลูก ไอ้พาราอยู่ตรงไหนวะตรงโต๊ะตรงอะไรดูดูดูสิแม่วางไว้ตรงตรงไอ้ในนั่นแม่น่ะในในรถเข็นแม่ที่ใส่เครื่องสำอางอะลูก
แมันอยู่นอกพี่บอกอยู่โต๊ะกับข้าวพี่บอกตัวเอาเนี่ยเอามา
ไอ้กระปุกสีแดงๆอ่ะ
เสือไม่อยากกินคุกกี้เหรอ
เนี่ยมามามา
หาดูดีๆมันมีซาร่ามีอะไรก็มีไทนอนก็มีล่ะหาดูสิครับครับหืมยาอะไรเป็นสีส้มมาลูกไม่ใช่นะไม่ใช่ยาหมาหรอกลูกนะอ๋อ
เพราะเราเห็นพูนี่
ราสีชมพูเหรอ
ซาร่ามันสีชมพูนะ
ซาร่าสีชมพูไหนไหนไหนวิดีโอคอลสิโอ้โหดูเว้ย
อืม
โอ้โห
โอ้โห
เอาส่งมาได้ส่งมาได้สิใช่หรือเปล่า เขาว่าอะไรเป็นสีส้มวะ
อยากล็อกกี้
มันเสียหรือไม่น่ะ แค่ข้างนอกมันเฉยๆบ่อยน่ะ
เดี๋ยว
น้ำท่วมหรือเปล่า
โอ๊ย
เอามือเธอกันมันนั่นน่ะ
ไปเลยจ้ะ คือเป็นสีนี้ค่ะกินไม่ได้แล้วมั้ง
มันมันน้ำท่วมมันหรือเปล่า
เนี่ยวันนั้นปลูกเนี่ยย่าไว้น่ะ
อยู่หันละ
แกะดูสิลูกเม็ดเป็นสีขาวหรือเปล่า มันโดนน้ำท่วม ข้างนอกมันจะเหลือง พี่มืดเอาให้แม่อันนั้นน่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นกระปุกมันอยู่ตรง
แล้วเนาะ
ข้างนอกอะโต๊ะกับข้าวลูกดูสิไปดู
โต๊ะกับข้าวมาเบิ่งดูโต๊ะกับข้าวนะคือเห็นกระปุกนะ
โอเคโอเค ไม่ว่าน้ำมันท่วมอะนะแม่เก็บเอาขึ้นอยู่ ครับครับโอเคโอเค
ไหนไม่ต้องไปย่า
มะพร้าวอ่อนโอ้สวยจัง กินกับข้าวเหนียวไอ้อะไรนะข้าวเหนียวดอกดินเนาะ
งง อืม
เสือเอาข้าวไหม
อืม
ไม่เอาหรอก
ไปไปยังว่าวนอยู่
ข้าวเหนียวแต่ไม่ใส่
นมตั้งเต้าอ่ะ คิดดู ชัดมาก นอนสองวัน
อืม
เราดูกินที่ฮอทดอกเลยที่ดู
ซีกด้วยเนี่ยมีซีกด้วยน้ำจิ้มไม่มีเลย
อืม
โอ้อันตามป่นก็ไม่ได้เอาก้างของเครื่องอ้อยแล้วแต่เป็นโตมันนี่แหละ
อืมเอามาเบิ่งเด้อปลาดุกนะ
ป้าจะคือมี
ปลาดุกนะแต่หัวมันอ้อซื้อๆ
ขอยก็ว่าจะรู้เป็นกากามันขอยต้องเอาขี้มันยังมันออกจะบ่ได้บอกเลยบ่
ตามเลย เอาอ้อจะปลาคอ
ป้า
ปลาดุกไม่เอาอ้อเลยปลาดุกมันไม่ค่อยได้คีบเอาจะเอาคออ้อ
จะกระเจี๊ยบ
เจ้าเก็บมาจากที่เรือนไหน
ขนาดเอามาของเราหลังคืน
มากระเจี๊ยบบอกนี่หลังเฮือน
อืมพระปูคือมีเงิน
พระโอนเหรอ
ทำไมงาม
อืม
แล้วคนจ้อยพูดยังเฮินนะ
เอาไหมอืม
นี่ที่ว่ายากไปถูกยากก็ไม่ถูก
หืมเดี๋ยวหืม
มากินข้าวด้วยกันด้วยจ้า
น้ำต้มปลาไม่ใช่ป่นปลาของทางเราเอง
อืม
โอ้ยสดน้ำป่นปลาหมดเลย
เดี๋ยวเนี่ย
ตอนเพิ่น
ทอดเสื้อไหมน้ำต้นป่า
เสือไม่เอาแล้วมากิน
เอามันมีเก็บแล้ว
นั่นไหม
ปลากับป่นนะ
แตง
สูตรเลย
ไปเลย
อืม
หางปลาอยู่
อืมเดี๋ยวไปเลยก็ขอขอ
นี่แม่คือเอาเม็ดมันออก
อืม
ไม่เจอ
กินอนามัยได้ชื่อ
เอาเม็ดกระเจี๊ยบออกอีกเหรอ
เออ
ไหนยังไม่ได้กิน
อ้าว
อืม
เออ
เออมันก็คือเม็ดนกเหนียวเนาะ
เหนียวเหนียวยืดยืด
นกควาย
มันออกปลานกเหนียว
มันมันมันเหนียวเขาเลยมีความกระดออะ
นะ
เหนียวเหนียวยืดยืดเหนียวเหนียวยางยาง
มันเป็นยืดยืด มันเป็นลื่นๆ
อืม
เอาไปทำหม่าล่าอร่อยนะ
ฮะ
อืมไปย่างมาได้ใช่
ใช่
นั่นบอก
ชอบเดี๋ยวมันไม่อิ่มนะเฮ้ย
ครับ
เอา
เออเอาข้าว
วายแรงมาก
อร่อยกันคุณ
แล้วข้าวเหนียวไม่เสือ
ได้
นี่
อืมเกือบคนกินเนาะ
เออ
อืม มากค่อยเอา
โอ้เกือบคนกินเนาะประดา
อืม
อืมโอ้
ป้าป้าเติมข้าว
ฮะ
สุดยอด
เมื่อกี้แอนบอกโคตรอ่ะโคตรให้น้อยจัง
ไม่น่าเชื่อ
อืม
บ้านก็ต้มปลาก็ยังไงต้มมาคิดเรื่องเดียว
เออ
เมนูป่นนี่ไหมเอสแซบค่ะเด้อ
อืม
ทำเป็นอยู่เมนู
ค่อยก็แบบนี้นะ
แต่น้อยจริง
ค่อยมาถึงแบบนี้ได้ค่อยนะ
ป่นปลาทูป่นกระปูป่นจีล้อป่น
อืม ปนเบิด
เออแต่ก็เห็นนี่แหละป่นเพราะอันเติมบตุนประตูมัน
อืม
จากกลางจากผลก็เสริมดีหมด
นี่มันแซ่บมันเอาของของในการเอฟ
อืม
เออไปแบบนี้ละ
ก็ปันนะ
เออไปแบบนี้ละตำโตก็แล้วล่ะกินก็แล้ว
ก็เลยเก็บขีดเก็บผืนมาเราไป
อืม
เขาเป็นผู้ลาวบ่
เบิ่งเอาเด้อล่ะ
ผู้ไทยผู้ลาว
อะไรนะปลาหมึกนะมีเพื่อทอดกิน
เกียงสะพัก
แกงเสื้อพัก
มันจะได้หลาย
อืม
ค่อยก็เสือฟังอยู่เลิกเล่นมา
มันจะได้กิน
นึ่งข้าวแล้วก็จะกินข้าวก็เดี๋ยวอดเอา
มันจะกินไปเลยเป็นเพราะปลาหมึกแกงเสื้อพักเสื้อไม้แกงได้กินปลาหมึกกันนะ
หมดขึ้นมามากเลยนะ
อืม
หมดขึ้นมามาก
มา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 มันห้องหมดอ่ะมา
อืม
เสือ
หมดทำมาหมา
อืม
เจาะเข้าไปนะ
จะเอาไปได้ซองเลยเหรอเจ๊
หมดมันผลึกเลยเนาะ
มดแดงนะแบบไม่เจาะได้อยู่
มดน้อยนะแม่มันอาละวาด
อืมไม่อย่างไง
มันเป็นน้ำข้าวน้ำพร้อมนะ
มันกัด
กัดเจ็บแท้เด้อ
อืมมันกัด เจ็บก็ฮอนมดคันไฟเนาะ
กันเบิดประตูทำมันมาเธอเลยละมดเฮาออกอีแม่นะเขานอนอยู่ละกัดจักมันอยู่ที่เลยอีดังหะนะไม่เห็น
อืมมันตัวน้อย
น้อยปวด
แกล้งมันเลยกินของหวานแล้วเอาถั่วเม็ดเม็ดถั่วดำใช่ไหมใช่ป่ะ
อืม
อืมเอามาวางไว้
อืม
มันยังมา
อืมโอ้มันไปตามเพื่อนมาเป็นร้อย
มันตามเพื่อน อืม
อืม
แล้วเราก็เอาออก
พอมาถึงปุ๊บเสือจับออก
พี่เสือน่าจะถ่ายลงช็อต
ฮะ
ก็เห็นเขาลง TikTok ไงแกล้งมดน่ะ
น้ำตาลน้ำตาลไม่รอดมด
อืม
อืม ก็เลยเรียนแบบขำตัวเอง มันไปตามเพื่อนมาเป็นร้อยไงกำลังเดินเลยพอมาถึงอ้าว
ไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้วบ่
ตัวดำหาย
กลับคืนบ่
ถ้าเป็นคนมันคงคงโดนด่าเนาะ
อืมแต่มันพูดภาษาคนได้นะ
หามเลยบ่
มึงบอกกูเหรอ
นะคะ
หลอกกู
ลูกกุญแจรถตู้อยู่กระเป๋าคอยดูนะปัจจุบัน
อืม
แม่เราอยู่กระเป๋าคอยแล้วกุญแจรถตู้กระเป๋ายาว
อืมเพิ่มเจ้าบอก
อืม
ทำไมอ่ะ
ก็ขับเอามาให้ป้าหน่อย
อืม
กลัวฝนตกใส่พรุ่งนี้เช้ามันเหนียวเพราะว่าป้า
แล้วจะมายากเก็บไว้
ใครเอาพาใครเอาพาที่รถหลังรถ
ลืม
พาเลย
โอ้โหเออดูแต่น้ำมัน
ทางมืด
พักเขาปลูกเองจนได้กินแล้วเนาะ
มาปุ
ตอนแม่
ซื้อตลาดบอก
ถามปัฐบาล
หึ
ซื้อตลาดบอกที่ว่าไปซื้อ
อืม
คือมาร้านบ้านห้วยน้ำเที่ยงเขาเอามาจับเขาปลูกเองอะนะ
ในสวน
อืม
นี่นะ
ชาวบ้านเอามาให้แต่
เริ่มหอนยามมาเฮาแล้วได้กินแต่ผักอันนี้แล้วบัดนี้
อืม
เชื่อเขาเอาแล้วก็ว่านะฮะก็กินอันนี้นะ
อืม
เย็บกินกับมาเตะไง
เมื่อวานเมื่อเช้าพี่แอนมาหยิบเอาหยิบเอาแต่อันนั้นมาตั้งหลายหมัด
ก็ก็มากละมากว่านพักอันนี้นะมันมันมันสำบาย
อืม
ไม่ได้คอยเป็นเทเป็นเพลือเลย
ลองกู้ผักสลัดเลย
พูดแล้วก็ง่าย
ป้าดา
มันจะหันมาหากันผู้เหลือก็ไม่รอดกันนะ
ผู้ผู้ผักสลัด
เสือขับออกมาแล้วก็เอาไปให้ป้าป้าป้าได้ที่ไว้นะเขาจะขับมาเอาข้าวไปให้มันก่อน
ไปป้อนข้าวเอ้ยไปป้อนยาบางโอน
มันอ้วนไปกินข้าวกินน้ำอยู่
เออมันได้ มันกินมันได้กินข้าวเรากินทำเราบอกโอนกันดิบักหลงก็ห้าไปอยู่
จะเอา
อืม
น้ำเมื่อกี้นี้
โอ้ย
ไหลบักหลงเอาไป
ประตูมันปิดไม่สนิทบ่ประตูต้องติดให้มันฮอดผนังมัน
เขาจังฮอดมีฮอดนะครับยางเอาไปนะมันแล่นเอามาจังมันฮอดบักหลงจังมันฮอดบักลูกกี้
อ๋อมีฮอด
เพราะถ้าถ้าถ้า
ติดเที่ยวเลย
ยันยันมันไปยันมันไปเฝ้าอยู่นาหั่นล่ะ
ประตูมัน ประตูต้องดัดให้มันฮอดผนังมันมันยังมีได้สองวาง
เออ ไม่ได้ห้าวหรอ
ให้ผนังห้อง
เอาปูนขาวห้อยอ้อม
กันบักนิกบอกกันนั้น มันบักหลง
กันบักล็อกกี้
หาจังมันห้าวมีห้าวดอกแต่มันไปเฝ้าอะนะ
มันก็เฝ้าอยู่ข้างหน้าน่ะล่ะ
อืม
เอาไปโพสต์เอาไปอยู่วัดน้ำพระหนุน
ไปค่อยบ้างมา
รอบนี้ไม่ได้พาไปหาหมอแล้ว
เออ บอกว่าผ้าฝะเป็นแน่ มันเยอะยังละมาเอา
โคตรโค ก็หมื่นสองหมื่นคนก็อิ่มเลยแม่ตา
เดี๋ยวมาอันนึง
แล้วพออะไร
งบดอก
เอาให้ไหม
อืมไม่เคยกิน
อิ่มสุดยอด
อืมเดี๋ยวเอาอันนี้
เอาไปทิมบัดอีดูมัน
อืม
เอาไปอยี่วัดนั่นเราจึงได้เข้ากิน
เอาอีบน้ำมัน
แม่ใครป่นมีแต่ก้าง
มาแล้ว ก็อิ่มแล้ว
ยาเชียโลก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าเป็นเสียงน้องเกียวก็ถามว่า